บันทึกจอมโจรแห่งสุสาน บทที่สี่ ถ้ำศพ ตลอดทางที่ผ่านมานี้ผ่านอันตรายมาไม่น้อย ลูกจ้างพวกนี้ฝีมือยอดเยี่ยม ผมไว้ใจพวกเขามาก พอพ่านจือพูดอย่างนั้นผมก็ไหวตัวทันที พี่ยักษ์ตาขุยก็ขยิบตาให้ผมเป็นการบอกว่าจงหลบอยู่ข้างหลัง มีเรื่องอะไรก็อย่าได้ชะโงกหน้าออกมาดู ผมยิ้มเจือน ผมจะเอาอะไรมาชะโงกหน้า พี่ตาขุยหมัดเดียวก็ล้มควายได้แล้ว พ่านจือนั้นยิ่งไม่ต้องพูดถึง เป็นทหารเก่า รอยแผลเต็มตัว ส่วนอาสามก็โตมากับการทะเลาะวิวาทแบบเอาชีวิตเข้าแลกมาตั้งแต่เด็ก ในเรือพ่วงไม่พูดไม่จาอะไรนั่นอีกคน ดูยังไงก็ไม่ใช่พวกผู้ดี แต่ตัวผมนะเหรอ นับแต่โบราณมาสุดด้อยค่าคือบัณฑิต มีดทหารที่อาสามอุตส่าห์ยัดใส่มือผมยังรู้สึกหนักเถอะทะ ใช้ยังไงก็ขัดไม้ขัดมืออยู่นั่นเอง ขณะกำลังคิดว่าผมควรพกอะไรไว้ป้องกันตัวดี เจ้าไข่ล่าก็ว่ายน้ำจ๋อมๆกลับมาแล้ว ตาแก่ตบกล้องยาสูบกับขากางเกงทีหนึ่ง แล้วก็พูดว่า ไปได้เรือมาแล้ว ว่าแล้วเรือท้องแบนสองลำก็พายออกมาจากหลังเขา เรือลำแรกมีชายวัยกลางคนยืนอยู่หนึ่งคนถ่อเรือไปพลางตะโกนส่งเสียงมาทางพวกเราไปพลาง เรือลำนี้ไม่ใช่เล็กๆดูขนาดแล้วคนพวกเรารวมทั้งข้าวของทั้งหมดก็ยังเหลือเฟือ ตาแก่ตบที่คอวัวแล้วก็พูดว่า ทุกท่านสัมภาระไม่ต้องเอาลงฉันจะจูงวัวกับเกวียนไปกับเรือลำที่สอง ส่วนพวกเราก็นั่งเรือลำแรกไม่ต้องเปลืองแรง พ่านจือยิ้มยิ้ม ของบางอย่างโดนน้ำไม่ได้ พกติดตัวไว้ดีกว่าประเดี๋ยวเกิดวัวโดดลงน้ำพวกเราไม่ตายหากันหรือ ตาแก่พยักหน้ายิ้มยิ้ม ที่พวกคุณพูดก็ถูกแต่วัวของฉันน่ะไม่ใช่ควายมันไม่โดดลงน้ำหรอกถ้าเกิดมันโดดจริงๆฉันจะช่วยงมขึ้นมาเอง รับรองสักชิ้นก็ไม่หาย ตาแก่พูดพลางจูงวัวไปรอที่ฝั่งแล้ว พวกเราพากันสะพายสัมภาระติดตัวของตนเอง ตามมาทางด้านหลัง ชายวัยกลางคนคนนั้นบังคับเรือคล่องแคล่วมาก ค้ำถ่อสองสามทีก็มาประชิดฝั่ง ขณะที่ตาแก่ ต้อนวัวขึ้นเรือลำที่สอง ผมส่องสำรวจดูชายถ่อเรือคนนั้นแวบหนึ่ง ผิวคล้ำๆดำๆดูปกติธรรมดา แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะคิดมากหรือยังไง มองดูแล้วก็ชวนขนหัวลุก พอนึกถึงเรื่องกินเนื้อคนตายที่อาสามเล่าก็ยิ่งรู้สึกว่าคนคนนั้นยิ่งดูน่ากลัว ประเดี๋ยวทุกท่านพอเข้าถ้ำแล้วขอให้พูดคุยเสียงเบาๆอย่ารบกวนเทพคงคา คนคนนั้นกล่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งห้ามนินทาเทพคงคาเด็ดขาด ใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะทะลุอีกฝั่ง อาสามถามขึ้น ถ้าเร็วห้านาทีก็ทะลุแล้ว ข้างในน้ำเชี่ยวมากเรือแล่นได้เร็ว หมายความว่ามีท่าช้าด้วยเหรอ มี บางทีน้ำก็ไหลทวนกลับ เมื่อกี้คุณเห็นฉันไหลตามน้ำออกมา ตอนนี้เราก็ต้องฝ่าทวนน้ำไป เวลาก็จะนานขึ้น คาดว่าประมาณสิบห้านาที ทางโค้งบางจุดก็น่ากลัวพอสมควร ข้างในสว่างไหม คนคนนั้นยิ้มหึหึ มืดทึบไม่มีแสงไฟ เอาอะไรมาสว่าง ต้องเรียกว่ามืดสนิทเลย แต่เขาชี้ไปที่หูตัวเอง แต่ฉันถ่อเรือมาสิบกว่าปีแล้ว เส้นทางแค่นี้ ใช้แค่หูก็พอ งั้นเราเปิดไฟฉายได้หรือเปล่า พานจือ ชูไฟฉายเหมืองในมือ ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไร คนนั้นตอบ แต่อย่าส่องลงไปในน้ำ เดี๋ยวจะช็อกตาย ทำไมหรือ อาสามหัวเราะ มีผีพลายด้วยเหรอ ผีพลายน่ะจิ๊บจ้อย สิ่งที่อยู่ในน้ำนี่น่ะ ฉันก็ไม่กล้าบอกว่ามันคืออะไร ถ้าพวกคุณใจถึง ประเดี๋ยวก็ดูเอาเอง จำไว้นะ ดูแวบเดียวพอ ถ้าโชคดีก็เห็นแต่น้ำสีดำๆ แต่ถ้าโชคไม่ดี สิ่งที่เห็นอาจทำให้พวกคุณเสียสติได้ ขณะพูดอยู่นั้น พวกเราก็มองเห็นปากถ้ำแล้ว ถ้ำดังกล่าวซ่อนอยู่ด้านหลังผนังเขา ตอนอยู่บนฝั่ง พวกเรามองไม่เห็น นึกภาพไปว่าต้องเป็นถ้ำใหญ่ แต่เมื่อเห็นของจริงก็อดร้องออกมาไม่ได้ว่าแย่แล้ว ไม่นึกว่ามันจะเล็กขนาดนี้ เล็กขนาดที่กว้างกว่าลำเรือของเราสิบเซนเท่านั้น ที่น่ากลัวสุดก็คือความสูงของมัน นั่งตัวตรงเข้าไปไม่ได้ ต้องก้มตัวถึงจะพอเบียดเบียดเข้าไปได้ พื้นที่คับแคบขนาดนี้ หากข้างในมีคนคิดร้าย พวกเราตอบโต้อะไรไม่ได้เลย พานจือร้องออกมาว่า เชี่ย ไอ้ถ้ำนี่มันพิเรนไปหน่อยแล้ว ตรงนี้ยังนับว่าใหญ่แล้วนะ ข้างในยังมีอีกช่วง เพดานต่ำกว่านี้อีก อาสามมองพ่านจือแวบหนึ่ง พ่านจือทำเป็นหัวเราะพูดทีเล่นทีจริงว่า ถ้าถ้ำเล็กขนาดเนี้ยถ้าข้างในมีใครดักปล้นขึ้นมาคิดหนีก็หนีไม่พ้นสินะ พอพูดอย่างนี้ผมเห็นคนถ่อเรือแอบส่งสัญญาณมือที่ไม่ชัดเจนนักทีหนึ่ง แต่แก่หน้าเปลี่ยนสีทันที ผมคิดในใจ มีปัญหาจริงๆด้วย ขณะนั้นเองผมได้ยินเสียงผิวปากแล้วเรือก็มุดเข้าถ้ำ พ่านจือเปิดไฟฉายเหมือง ถ้ำนี่ช่วงต้นๆยังมีแสงสว่าง แต่ไม่นานนักแสงสว่างทั้งหมดก็เหลือแต่ไฟฉายเหมืองกระบอกนี้เท่านั้นแล้ว พี่สามถ้ำนี่ไม่ธรรมดานะ ต้าขุยกล่าวเป็นอุโมงค์น้ำนี่ อุโมงค์โจรน้ำ เก่าทรงกลมใหม่ทรงเหลี่ยม ดูจากร่องรอยพวกนี้ ถ้ำนี่อายุเก่าแก่มาก ท่าทางข้างในถ้ำจะเป็นอีกโลกหนึ่ง เอ๊ะท่านผู้นี้ไม่ธรรมดานะพูดได้ถูกต้อง ชายวัยกลางคนคนนั้นคูตัวคุกเข่าข้างเดียวอยู่หัวเรือ ถือไม้ค้ำถ่อด้วยมือเดียว จ้วงแล้วค้ำแต่ที่ประหลาดก็คือ ไม้พายของเขาไม่ได้โดนน้ำ ตัวเขาก็ไม่เหนื่อยไม่หอบ เขาพูดต่อไปว่า ได้ยินมานะว่าภูเขาลูกนี้ทั้งลูกเป็นสุสานโบราณ รอบๆมีอุโมงค์น้ำแบบนี้เต็มไปหมด แต่มีถ้ำนี่ใหญ่สุดและลึกสุด คุณก็เห็นแล้วนี่ สงสัยสมัยก่อนน้ำยังไม่ขึ้นสูงขนาดนี้ สมัยนั้นคงจะเป็นอุโมงค์แห้ง อ๋อท่าทางคุณก็เป็นมืออาชีพนะ อาสามส่งบุหรี่มวนหนึ่งให้อย่างสุภาพ เขาส่ายหน้าพูดว่า มืออาชีพที่ไหนกันฉันก็แค่ได้ยินพวกคนที่เคยมาที่นี่คุยกันเท่านั้น ฟังเยอะเข้าก็เลยพูดตามได้นิดหน่อย เท่าที่รู้ก็มีอยู่แค่นี้ อย่าเรียกฉันว่ามืออาชีพเลย พ่านจือกับต้าคุย มือหนึ่งกุมด้ามมีดของตนเองพลางพูดคุยกับคนทั้งสอง บรรยากาศดูเหมือนชื่นมื่น แต่แท้ที่จริงไม่รู้ว่าทุกคนตึงเครียดขนาดไหน ผมนึกในใจ เรามีกันห้าคน พวกนั้นมีแค่สองคน ถ้าเกิดลงไม้ลงมือกันจริงๆก็ใช่ว่าจะแพ้ แต่ในเมื่อพวกนั้นกล้าลงมือก็คงจะเตรียมแผนมาดี ขณะคิดอยู่ ในเหมือนโยผิง ในวงเล็บเรือพ่วงน่าเบื่อ นั่นพยายามยกมือขึ้นมาแล้วก็พูดว่า ชิฟังมีเสียงคน พวกเรากลั้นหายใจฟังทันที แล้วก็ได้ยินเสียงซุบซิบดังมาจากลึกๆพังข้างในถ้ำมืด ผมตั้งใจฟังว่าคนพวกนั้นพูดอะไรกัน แต่ก็ฟังไม่รู้เรื่อง ฟังอยู่ครู่หนึ่ง ผมก็หันกลับมาถามนายที่หัวเรือ ว่าในถ้ำนี้มีเสียงอย่างนี้ประจำหรือเปล่า พันก็พบว่าเขาหายไปแล้ว หันขวับกลับมา เชี่ยแล้วไง ตาแก่นั่นก็หายตัวไปด้วย พ่านจือ พวกนั้นหายไปไหน อาสามร้องลั่น ไม่รู้สิครับ ไม่ได้ยินเสียงกระโดดน้ำด้วย พ่านจือก็ตื่นตระหนก เมื่อกี้พอได้ยินเสียงนั่นก็เพยเผลอไป ตายห่า ตัวพวกเราไม่มีกลิ่นศพ ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น พ่านจือ เอ็งเคยไปรบที่เวียดนาม เคยกินเนื้อคนตายหรือเปล่า ล้อเล่นน่ะพี่สาม ตอนนั้นผมได้แต่ขัดหม้อขัดจานอยู่ในครัวทุกวัน พ่านจือ ชี้ไปที่ต้าขุย ไอ้อ้วนขุย เอ็งบอกว่าที่บ้านเอ็งเมื่อก่อนขายซาลาเปาเนื้อคนไม่ใช่เหรอ ตอนเด็กๆ เอ็งก็ต้องเคยกินไม่น้อยสิ ไอ้บ้า ข้าอำเล่นไปงั้นน่ะ อีกอย่างนะ ไอ้ซาลาเปาเนื้อคนมันมีไว้ขายให้คนอื่นกิน เอ็งเคยเห็นใครแม่งทำซาลาเปาเนื้อคนขายแล้วกินเองบ้างวะ ผมรีบยกมือบอกให้หยุด พวกคุณสามคนอายุรวมกันก็ร้อยห้าสิบกว่าแล้ว รู้จักอายกันบ้างไหมเนี่ย ผมเพิ่งพูดจบ เรือก็พลันเขย่าทีหนึ่ง พานเจอรีบส่องไฟลงน้ำ อาศัยแสงไฟ พวกเราเห็นเงาขนาดใหญ่เงาหนึ่งว่ายน้ำผ่านไป ตาขุยตกใจหน้าซีด ชี้ไปที่ในน้ำ อึกอึกอักอักอยู่พักใหญ่ ก็ยังพูดอะไรไม่ออก อาสามกลัวเขาจะขาดใจตายซะก่อน ก็เลยตบหน้าเขาฉาดใหญ่ และตะคอกว่า ไอ้เบื้อก อึกอักอะไรของเอ็งวะ เด็กสองคนนั่นยังไม่ร้องสักแอะ เอ็งติดตามข้ามาตั้งกี่ปี เอาแต่กินขี้อยู่หรือไง พอแก้วไม่แก้วพี่สาม ไอ้ตัวนั้นมันก็โคตรใหญ่เลยนะ พวกเราตรงนี้ดูท่าจะไม่พอให้พวกมันรองท้องด้วยซ้ำ ต้าขุย มองไปในน้ำอย่างหวาดหวาด เดิมทีเขานั่งตรงกลาบเรือ ตอนนี้ขยับก้นมาอยู่กลางลำเรือแล้ว เหมือนกับกลัวเจ้าตัวในน้ำจะกระโดดขึ้นมาคาบออกไป ทุย อาสามถลึงตาใส่ พวกเรานั่งตรงนี้อาวุธก็มี พรรคพวกก็มี ข้าอาสามแห่งบ้านสกุลอูขุดสุสานมาตั้งนานเท่าไหร่ ภูตผีปีศาจอะไรบ้างไม่เคยเห็น เอ็งอย่ามาพล่ามโง่ๆ พ่านจือเองก็ช็อกไปเหมือนกัน แต่สำหรับเขาแล้วแทนที่จะเป็นความกลัวดูเหมือนจะเป็นความอึ้งมากกว่า ในพื้นที่คับแคบอยู่ๆต้องเจอกับสิ่งใหญ่โตขนาดนี้ว่ายผ่านใต้น้ำเป็นใครก็ต้องช็อกกันบ้าง ไม่ใช่เรื่องแปลก พ่านจือมองดูรอบๆแล้วก็พูดว่า พี่สามถ้ำนี้มันแปลกๆใจผมวิววิวชอบกล มีเรื่องอะไรออกไปข้างนอกค่อยว่ากันดีไหม ต้าขุยรีบเห็นดีเห็นงามด้วยทันที ความจริง ผมก็อยากออกไปเต็มแก่แล้วเหมือนกัน แต่ถึงอย่างไรผมก็เป็นผู้ติดตามอาสาม ยังไงก็ต้องรอเขาแสดงท่าทีก่อนถึงจะพูดอะไรได้ อาสามขณะนี้กลับมองไปทางในเหมือนโยผิงเหมือนกับขอความเห็นของเขา ด้วยนิสัยของอาสาม เทวดาฟ้าดินยังไม่อยู่ในสายตา บัดนี้กลับเหมือนว่าเกรงอกเกรงใจไอ้หนุ่มนี่ ผมละอดแปลกใจไม่ได้ หันไปดูว่าเขาจะแสดงท่าทียังไง แต่ก็พบว่าหมอนี่ไม่ได้สนใจคำพูดของพวกเราเลยด้วยซ้ำสีหน้าที่แต่เดิมแข็งทื่อเหมือนรูปปั้นขอนไม้ บัดนี้หายวับไปแล้ว สองตาจ้องเขม็งลงในน้ำคล้ายกับกำลังเพ่งสมาธิมองหาบางอย่าง ผมอยากถามอาสามว่าไอ้หมอนี่เป็นใครมาจากไหน แต่สถานการณ์ก็ไม่เหมาะ จึงต้องแอบถามพ่านจือ พ่านจือก็ส่ายหน้าตอบว่าไม่รู้ รู้แค่คนคนนี้มีฝีมือพอควร เขาใช้คางบุยใบไปที่มือของคนนั้นพลางพูดว่า นายน้อยดูมือนั่นสิ ต้องใช้เวลากี่ปีถึงจะฝึกจนเป็นอย่างนั้น ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยสังเกตมือของไอ้หนุ่มนั่นเลย พอได้เห็นก็พบว่าไม่ธรรมดา นิ้วกลางกับนิ้วชี้ของเขายาวเป็นพิเศษ ผมนึกถึงวิชาสองนิ้วสำรวจถ้ำของแม่ทัพเปิดขุนเขาในยุคโบราณขึ้นมาทันที ผมเคยเห็นบทความที่เกี่ยวข้องในสมุดบันทึกของคุณปู่ ยอดฝีมือในกองพลเปิดขุนเขา ในวงเล็บกองทัพขุดสุสาน สองนิ้วนี้มั่นคงดังขุนเขา ทรงพลังกล้าแกร่ง สามารถทำลายกลไกยิบย่อยในสุสานอย่างง่ายดาย การฝึกปลือยอดวิชานี้ต้องเริ่มฝึกตั้งแต่เด็กเท่านั้น และขั้นตอนการฝึกเจ็บปวดทรมานแสนสาหัส ผมกำลังคิดอยู่เลยว่ามือของเขาทำอะไรได้บ้าง ทันใดนั้นเขาก็ชูมือขวาขึ้น จ้วงแทงลงไปในน้ำดังสายฟ้าแลบ ความรวดเร็วนั้นแทบจะเหมือนกับแสงแฟลชวาบเดียว แล้วก็ชักมือกลับมาทันที บนนิ้วสองนิ้วที่ยาวจนน่าประหลาด คีบแมลงตัวดำมะเมื่อมตัวหนึ่งขึ้นมา โยนแมลงลงบนท้องเรือแล้วก็พูดว่า นี่ก็คือเจ้าตัวเมื่อกี้นี้ ผมก้มหน้าดูแล้วก็โล่งใจทันที นี่มันตัวด้วงดิ่งไม่ใช่เหรอ ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าไอ้เงาดำปื้นเบ้อเริ่มเมื่อกี้นี้ก็แค่แมลงตับเต่าฝูงใหญ่ว่ายน้ำผ่านไปแค่นั้น ใช่ หนุ่มคนนั้นเช็ดมือกับเสื้อ แม้จะยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่พวกเราก็โล่งอกกันแล้ว ตาขุยพลันยกเท้าขึ้นกระทืบแมลงนั้นแบนแต๊แต่ แม่งเอ้ยทำกูใจหายหมด แต่ผมนึกอีกที ไม่สิ จะมีด้วงดิ่งจำนวนมากขนาดนั้นเคลื่อนไหวไปพร้อมๆกันได้ยังไง อีกอย่างไอ้ด้วงดิ่งตัวนี้ก็มีขนาดใหญ่ผิดปกติ ในเหมือนหยั่วผิงเองก็คงดูยังคาใจอยู่ ท่าทางเหมือนกับกำลังขบคิดคำถามนี้เช่นกัน ต้าขุยยังกระทืบซากแมลงนั้นจนแหลกเละไม่มีชิ้นดี คิดว่าคงพยายามกู้หน้าที่เสียไป อาสามหยิบขาข้างหนึ่งที่หักขึ้นมาดมดูแล้วก็พูดอย่างตกใจ นี่ไม่ใช่แมลงด้วงดิ่งมันคือด้วงศพ พวกเรานิ่งอึ้งรู้ว่าไม่ได้การ แต่ฟังจากชื่อก็แค่ฟังจากชื่อก็อัปมงคลแล้ว โอ้แม่เจ้าไอ้ตัวพวกนี้มันกินเนื้อเน่าเป็นอาหาร ที่ที่มีซากสัตว์พวกมันจะอยู่กันเยอะ ยิ่งมีกินเยอะก็ยิ่งตัวโต ดูท่าข้างบนต้นน้ำนี้ต้องมีที่สะสมซากศพแน่ๆซ้ำยังใหญ่โตไม่ใช่เล่นด้วย อาสาม มองเข้าไปในถ้ำมืด ไอ้ตัวนี้มันกัดคนไหมลูกพี่ ต้าคุยถามเสียงสั่น ถ้าเป็นขนาดปกติ มันไม่กัดคนหรอกแต่เอ็งดูขนาดของไอ้ตัวนี้สิ มันจะกัดคนหรือเปล่าข้าก็ยังไม่รู้ อาสามมองดูอย่างกังวล ตัวพวกนี้ปกติจะรวมตัวกันอยู่ในที่ที่มีคนตายมากๆไม่ว่ายน้ำไปมา ทำไมวันนี้ ตอนนี้มันถึงเคลื่อนที่พร้อมกันเป็นฝูงใหญ่กันนะ ในเหมือนโยผิงพลันหันขวับไปทางส่วนลึกของถ้ำพวกมันน่าจะกำลังหนีตาย ฮ่าหนีตาย ต้าขุยตัวสั่นบุ้ง งั้นในถ้ำนั่น เหมือนโยผิงพยักหน้า ผมสังหรณ์ว่าข้างในมีบางอย่างกำลังตรงมาทางเรา ที่สำคัญ มันตัวใหญ่เอาการ